ลืมผีไว้ตรงนี้แหละเราโอ้พระเอกขอไปเลี้ยงสักตัวหน่อย
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องฮัมซุยนะครับพาทำนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ฮัมซุย Channel เป็นช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็มื้อนี้มากับระดับแชมป์โลกนะครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมคู่คู่เดิมคู่เดิม
เออคือ ครูเก้าคือเก้าครูเก้าเฮ็ดหาแนวกินให้ก้อนที่ไป แข่งป้องกันแชมป์โลกคือเก้านะครับจะหาแนวกินแซ่บๆบ้านเฮานี่ที่ได้มีกำลังฮึกเหิมในการป้องกันแชมป์ให้เฮาที่ได้ยืนหนึ่งในปัตตภีและเป็นตำนานตลอดไป มื้อนี้ได้เมนูมา หลังจากที่เฮาได้ทำแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันว่าไปเฮ็ดวีเอาเอามาจังไหนนะครับ แต่ว่าหนี้ได้มาแล้ว มีกุ้งนะครับ กุ้ง แล้วก็
แล้วก็ไข่มด
ไข่มดแดงนะครับ
เสร็จหยังกินเมนูหยังมื้อนี่
ไม่ เมนูหยังครับ เมนูหยัง
มื้อนี้ผมสิมาก้อยกุ้งให้กินนะครับมื้อนี้
นี่กุ้งโคโยตี้
จะมาก้อยกุ้งอ่ากุ้งเต้น กุ้งเต้น
โชว์ฝีมือเองเลย จัด
โชว์
อ่ะมื้อนี้สิ
เลย
โชว์ฝีมือเอง
ให้เฮ็ด อ่ามื้อนี้สิให้เฮ็ดเองเลยเฮ็ดเองเลยมื้อนี้บ่บ่สอน
เฮ็ดเองคือเก่า
อ่าฮะ ทำเองกินเอง
แต่ว่าบ่รู้ก็สิถาม <laughs> โอเคเขาได้กุ้งมาแล้ว
อ่าจัดรวด
แล้วก็มีผักมีเครื่องปรุง
เนี่ยนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เด้นี่เด้อันนี้
อ๋อ
เมนูศูนย์บาทเฮาอยู่นะครับเพราะว่าบ่แม่นเงินผมซื้อนะ เป็นเงินน้องโอ๋เข้าใจว่าจะเป็นช่องของผมไงผมก็เลยเฮ็ดเป็นเมนูศูนย์บาทได้
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือพวงนมนะครับ ผมเราที่เอามาย่างกับแก้มซอยจุนะครับ
จริง ๆ แล้วมันเป็นนมอหย่าง
นมหมู
นมหมูใช่ไหม
แมนครับ นมนมวัวที่เขาเอาลงน่ะ
พวงนมหมู
มันที่ว่ามันมันที่ในภาพมันที่งามเนี่ย
อืม
แต่ผมเอามาเฮ็ดเบิ่งละมันบ่เป็นตะกิน มันที่ออกดำๆมันบ่มันบ่เป็นตาแซ่บ
ที่ ที่เข้าใจมาแต่ก่อนนี่คือผิดเลยเนาะเพราะว่าไปซื้อได้เยอะไปซื้อได้อยู่เคียงเนื้อนะ
แมนครับ แมน
มันแต่ว่า
พอ
บ่รู้ว่ามันเป็นนมหมู
มันเอามาย่างนมงัวนี่แบบน่าจะเป็นงัวอ่อนหรือเปล่าเพื่อมันจะให้ขาวๆอะเพราะว่าไปซื้อมาหลายมองแล้วย่างมันที่เป็นเนื้อดำๆที่บ่เป็นตะกินไหม
โอเค นมหยังกะซ้ำมัน
เอ้ออยากเค็ดแล้ว
มา มาเนี่ยมา
เอาลุยเลยลุยเลย
มาก้อยกุ้งมันนี่มาก้อยกุ้งนะ
อืมเอาใส่ถ้วยปะ
เอานั่นแหละ เอานั่นเลย
เอาใส่นี่เลยเอาใส่นี่เลยใส่นี่
เอาใส่นี่เลยเนาะมัน ปลาอัดกุ้งตั้งหลายเนาะก็เอาใส่กระมังง่ายๆแหละแล้วเอายี่ฟัดจังเดี๋ยวปิด
ใช่
อันดับแรกเขาใส่หยังก่อน
มันสิโดดออกหมดใส่หวยหน่อย
ฮะ เอากระปรุงแล้วน้ำปลาปลาแดก
โอเคนะป่า
รสผงผงนงผงนัวก็จัดไป
น้ำปลาก่อน
เอาอันนี้พอเนาะอืมนี่พอ
โอ้ย เสียวจังกลัวเค็ม
เสี่ยวใช่ไหม
อุ้ยอย่าใส่เยอะนะใส่น้ำปลาเยอะแล้ว
เสี่ยวไปนะเค็มใช่ไหม
เอาหอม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 
เบาๆ
พอหอม
พอพอ
ว้าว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 เค็มนะมันมันแก้ว่าได้เด้ครับ
ได้คือเก่ามันมีบักนาวอยู่
อืมอืม
ใส่เยอะมันเพิ่มได้
นี่นี่นะของ
พอ
อืมนี่แหละไส้หลายแซ่บหลายครับ
อืม
เบิ่งแต่ตากล้องก็ยังรุ่นนำขนาดนะครับ เด้อเบิ่งลวด ตามด้วยพริกป่นครับพริกป่น
อยากมักเผ็ดๆจักหน่อยเด้
นี่เลยมันเป็นเผ็ดจัดแป๊บจัดไป
เบิ่งเบิ่งเต้น
อื้อหือ
เต้นๆเนี่ยมันต้อง
อืม
อะไร
อุ้ยนะแนวเขา
ต่อไปอะไร
ต่อไปข้าวคั่ว
เขาเรียกกับแก้ม
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
อืมขัวเองครับขัวเอง
หอมอยู่ หอมอยู่หอมอยู่
แต่ไปซื้อร้านเพิ่นซื้อ
เพิ่นขัวเอง
เพิ่นขัวเองครับเพิ่นขัวเอง
โอเค ต่อไปก็เป็นนาว
มะนาวมะนาวอืด
อืม อีกสักอันหนึ่งได้ไหม
มันบ่ยากเด้อครับภาษาก้อยกุ้งซื่อๆนี่ง่าย
อือหือยังโดดๆอยู่เลย
นี่อันมันอย่างปืด
อือหือ
น้ำลายพอพอก่อนพอก่อน
พอแล้ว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  เอาไว้ใส่ไข่มดบ้างเอ้ย
ๆบ่
ก็ไปชิมเดี๋ยวได้พักพักพักเอาออกกันเห็นไหนผักของยี่ออกได้ไหนนี่มีแมวปิดปะระวังให้บนบนเคียงนี่แหละมันก็เป็นตะเบิ้งไม่ได้ใส่นั่นแหละอืมอืมกินง่ายๆกินง่ายๆบ้านๆบ้านๆ
ต่อไปเฮาก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ต่อไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ต่อไปก็ไข่
เขย่า
เอาต้นหอมใส่ไง
เยาครับไข่เยาไข่เยาต้นหอมนี่ล่ะกูลืมต้นหอมมาได้ยังไง
เอาหอมใส่อย่าใส่หลายเด้อ เห็นหั่นไปหลายก็ได้
อ๋ออันนี้ไว้เฮ็ดน้ำจิ้มเนี้ย
จ้า
นี่
เอ้ยขอดูหน่อย แล้วทำยังไงเขย่าเหรอ
เขย่าครับ
ทำไมไม่เอาช้อนคนคนเอา
ไม่เอาไม่เอาเขย่าดีกว่า
นี่มัน เขย่าดีกว่ามันค่อยได้ feel ไง
อ้าวเหรอ
ฝัดฝัดฝัด ฝัดอะไร ต้องเปิดให้มันคือความนี้ฝัดแล้วนะ
อ้าวอิหยัง
เข้ากันอยู่บ่
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้หอมอีหลีวะ
ห่วงปะ
ปาด
นี่กินไส้นี่รสคุยให้อันคานี่แล้วไม่ค่อยแซ่บ
ใช่
เอา
ไหนขอดูหน่อย เปิด เปิด
อืด
โอ
ปัดทู้
ย
นี่เอาซิมก่อนซิมก่อน
อะช้อนช้อนช้อน
เอาซิมซิมครับซิมคุยใส่คนคนคนละใส่มือซิมแล้วมันค่อยเป็นตาแซ่บ
คนให้เข้ากันสักนิดนึง
มันบ่
เฮ็ดเฮ็ดเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บให้พี่น้องคนเบิ่งเนี้ย
อืม
วิถีบ้านเฮามันต้องปกติต้องใส่มือซาวพุ่นเด้
อ่ะลองดูซิอ่ะ
อืม
อืมมันต้องแบบนี่เลยอะมันค่อยคักบ้านเฮาอะ
ชิม
คำโปมเนี่ยวะ
คำปวมอืมนี่มาทางปากแล้วน้ำลายไหล
เป็นยังไง
เอา
เอา
มันพอดีอีหลีเลย
แม่นวะ
อืม
นี่บ่เสียบ่เสียบ่เสีย
บ่เหลือกินมึงเลยมันพอดีเลยอะ
หวยเจะของเสือ
มันพอดีเสยอหย่างว่าเฮ็ดเทื่อแรกก็เฮ็ดแซ่บโลดมันพอดีอีหลี
อืม
อหย่างวะ
โอ้โห กองเชียร์น้ำลายแตกแล้ว
กับแก้วข้างนี้พอ
แซ่บเลยไม่ต้องปรุงหยังอีก
อืมหายังมาใส่กล้วยมดไข่มดแดงวะ
เอาต่อไปบอกมันเนี่ย
ครับ เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
โอเคค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตแต่งของแล้วก็ที่ย่างเนื้อกันบัดนะ
โอเค
กินกินกันไปเรื่อยๆกินกันไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคมาครับ ต่อไปก็เป็นจะเป็นก้อยไข่มดแดง ต่อกันไปเลย
จัดไปจัดไป
มา ก้อย
ก้อยกุ้งกระแซบแล้วบัดนี้ต่อด้วยก้อยไข่มดแดงอีกเฮ้ยถึงเว้าไปน้ำลายก็ไหลไปไหม
ไปเอาไข่มดแดงมาจากไหน คือมี
นี
คือมีแต่ไข่น้อยๆมันแท้ผู้ใดเอามา
่ นี่แหละ นี่แหละ พี่โอนี่แหละไปเอามา
ผมนี่แหละครับ ผมนี่แหละครับ
คือได้ไข่หน่อยแฮะ
ไม่ ไข่ใหญ่ก็มีอยู่
นู่นนะเพิ่งบอกว่าเดี๋ยวมันแดงไตบายพุ่น
อืม
ไป
ไข่น้อยไข่ใหญ่มีมากแหละ
อืม
อืมผงนัว
มา
แต่ว่าก็ได้เป็นถ้วยมันนะครับ นี่เห็นบ่ถ้วยเลย
อื
อื้อหือ
มผงนัว
อื้อหือล่วงเบิดแล้วเลยมั้ยเนี่ย
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะสิ
น่าจะล่วงเบิดแล้วเปล่า คนข่ามีปะเนี่ย
นี่
อ๋อ
อืมพริกป่นลงไป
อืม
อืม
ข้าวคั่วลงไป
ข้าวคั่ว
ก้อยนี่ขอให้บอก สบายสบาย
อื้อฮื
งานง่าย
แมนป่ะ
อ
ก้อยนี่งานง่าย
แล้วก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงมะนาวมะนาวมะนาว
บักนาวก่อน
อือหือเป็นสูตรเป็นสูตรเป็นสูตร
อะหอม เอาบ่
อะไรเป็นสูตร
รัดกันบ่ได้เห็นบ่
นะฮะไว้กันไม่ได้ต้องเป็นสูตร นี่สูตรของเจ้าของเพิ่นนะ
อันนี้เขย่าไหมไข่มดแดงหรือว่าคนเอา
อืม
เขย่าไม่ได้
<laughs>
คนลนก็พอ
อืมเขย่าไปนี่บ่ได้เลยแตกละไข่แตกเรื่องเลย
อืมแต่ว่ามันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะอ้าย
มา
ข่อยคือว่ามันจะขาดน้ำปลาวะ
ปาด
แม่นบ่เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนเด้ออย่าฟ้าวปรุงเด้อ
ชิมก่อน
แมันบ่เดี๋ยวคนให้มันเข้า
ตีมวยเก่งบ่พอเฮ็ดแนวกินก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
จักที่ว่าเอาจังไดอีกล่ะ
เราก็รอกินเป็นเนาะเราก็ได้
อือหือ ลอยกินก็เป็นแต่ไหนเมนูศูนย์บาทผม ไม่อันนี้ศูนย์บาทอีหลีศูนย์บาทอีหลี
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่เฮ็ดเองแม่นบ่
เขาครัวเฮ็ดเองครับ
เขา
หอมนี่แหละ
แต่ว่าเขาเขาเจ้าเฮ็ด
เขาเจ้าคั่วเอง
เขาเจ้าครัวเองนะเขาก็เลยไปซื้อตัว
มา
ชิมเลย
ชิม เอาดิเอาดิอวยเจ้าของอีกบ่อืมซิมไว้เนาะไปให้กล้องเบิ่งเนี่ย
เนาะ
เอา
ทายบ่ทัน
เอา
เนาะน่ะเอาไหมเอาไหมไหมได้เออให้ให้กล้องนะเออให้ซิมไหมให้ซิมไหม
เอาใหม่ดิเอาเอาใหม่ ชิมใหม่อะ ช้าๆหน่อย
เอา
เออ
แซ่บนะเอา
นะ
เอาบ่
ไป เอา
อีหลี
กินอย่าเพิ่งโม้เออ
อืม อืม
เอา
บ่เสียแล้วบ่เสียแล้ว
อะชิมด้วยสุย
เอา เอาลองเบิ่งมือเรือน่ะลองเบิ่ง
อืม
แซ่บอีกล่ะ
อื
บ่ต้องปรุงเพิ่มเลยแซ่บอีกล่ะ
ม
เอา
อืม
เห็นบ่เอา
เรื่องจริงอ่ะ
อีหลีมา
ไหน ชิมนะ
ตากล้องอ่ะ
เอาตากล้องแน่นบ่เสือ
อืม
แซ่บอีหลี
น้ำน้ำลายเหรอครับ
ให้เว้าความจริงเลยแม่นบ่
ความจริงเลย
แม่นะบอกความจริงเลย
เอา
อืม
อืม
เอา
เข่าหางเข่าหาง
อร่อย
เป็นไดล่ะ เป็นไดล่ะ ตักแบงมาให้
อืม
ลูกๆกินให้พ่อกินเลยบานเนี่ยเฮา
โอเค
เดี๋ยว
อุ้ยกับข้าวฮ้อนเนาะ
ขั้นตอนนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปไปเลยนะครับ ผม เพราะว่ามันค้ำเราจะให้ลูกๆกินนะครับ แล้วก็ให้พ่อกับแม่มาได้กินข้าวนำกันนะเพราะว่ากล้องเขาอาจที่ให้ลูกๆเขากล้องนำบ่ได้นะครับเนาะเขาก็กินกันกับแก้เพชรให้พี่น้องเบิ้งชมบรรยากาศบ้านสวนเขาไปซื่อๆนี่แหละ
โอเคค่ะ โอเคครับ
เพราะบรรยากาศมันดีหลาย
โอเคครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้อ้ายเพิ่นว่าเฮ็ดแนวกินแซ่บๆให้อ้ายเพิ่นไปซกมวยให้ได้ป้องกันแซมครั้งที่เท่าไหร่นะครับ
ที่แปดครับ
อืมครั้งที่แปด ให้ได้เป็นแชมป์กลับมาคือเก้านะครับตัวผมที่ไปเสียขอบสนามคือเก้านะครับ รอไปดูกันเลย
โอเคค่ะ
FC นะครับ FC น้องโอนะครับ
ฝากติดตาม
ติดตาม เราติดตามช่องบักคำสุย Channel หน่อยครับ
หำสุยนะครับ Channel นะครับผมเป็นช่องทางของ YouTube นะครับคัน Facebook ก็บักบักหำสุยพาทำนะครับผมมื้อนี้ขออนุญาตลาไปแล้วนะครับผม
ครับผม
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดู อาหารแล้วอีกอย่างอื้อหือพวงนมย่างกำลังย่างจ้า เอาละน้องโอเอาละอือหือคัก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 
แซ่บอีหลี อืมแซ่บกว่านี้ละ
ผักข้าว
อืม
ผักหอมป้อมหมักแตงกวา ต้นหอมผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่ง
อืม
ผักชีใบเลื่อยอุ้ยคักคักคัก
มันเบิดเอาทุกอย่างกับเกี๊ยวมาเมื่อไหร่
อืม กินเขาวซะแน่มันสิเป็นพยาธิเด้
อืมกับแก้มกับแก้ม
สุดยอด